จับเลยโอ้ย โอ้ยหมวยพี่ครับหมวยพี่ครับ โอ้ยพี่ครับหมวยพี่ครับ โอ้ย เดียวไปสองอ่ะ ดีมัน เดียวไปจากสองอ่ะ สันบัตรอ่ะ
เราไม่ทันเลยข้ามแทงเลย ใกล้แล้วใกล้ๆเราก็แทงได้
แทงเลยแทงได้
อ่า อ่า
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอออย่างนั้นนะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเกินขึ้นโอ้ย โอ้ย
เอาไว้มันโดนตัวเอง
สองหมดละโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไอ้ต่อเนื่องต่อเนื่อง
โอ้ยโหดเกิน สิบห้าวิ ขวาเดียวเลย มิวมิวให้จับวาวด้วยวาวอยู่แล้ว บอล อ๋อ โหดเกินวาวอะ โอ้ย สุดยอด มิวเจ็ดการเตะป่ะ เดี๋ยวมิวจับให้จับให้สามยกเลยมิวจับให้น้องสามยก
เตะเตะ
ไปปังไว้หรอ
กัดต่อเนื่องน้อยแล้วหนักหนัก หนักหนักหนัก
เออ
อืม
ดี
อืม
ตีหลังที่ตีหลังเดินเข้าไป
เดินเดินเดินเท้าไปดิ เออ
เออ ปจี้มาแล้วตีหลังตั้งหลักให้ดีตีหลังกระแทกเลยหงายท้องตีหงายท้องเลยไง
อืม นั่นแหละ
เออ
น่ะเตะมันสุดเหวี่ยงอย่างนั้นน่ะมวยอ่ะเห็นไหมมันหนักเองเห็นป่ะ
เออน่ะ เตะตรงเตะได้หลายแบบ เตะแข้งเตะหลังตีนเตะข้อ เออ
ไปไหน
เอานะ
วิ่งลากยาง
อ๋อก็ฟิตตัวเองก็ฟิตตัวเอง
ขาอ่อนครับ
อ๋อเน่ไม่มีแรงเตะเลยอะยกหนึ่งอะ
วันนั้นคืองี้นะ
มันจะเต้นนานครับ
มันไล่ไปลาดยางมัน
เต้นทีสองทีก็เข้าเลยกระสอบอ่ะ
เรารู้ตัวเองว่าเราหมดแรงนะมันต้องเร่ง
วิ่งไม่ไหวแล้ว ผมไม่เยอะ
เหลือห้าวันเองนะวะเนาะ
ครับ
ซ้อมถึงวันศุกร์อะ ห้าวันรวมวันนี้แหละ
ดูมันนี่ด้วย
ทั้งวันก็โทรบอกเขาแล้วนะ
อืมแต่ได้เห็นเขาเขาตั้งในเฟซแล้ว
อืม
ไปบอกต่อยได้ครับ
บอกเขาแล้ว เพราะว่านี้โทรไปถอนในพวกนั้นออกไง
ตุ้ยถอดออก
อืมมันไม่ค่อยมันไม่ซ้อมลุงถอนหมดแหละใครไม่ซ้อมอ่ะ
ถอดออกหมดเลยอะ
อืม
มันก็ไม่ให้ไม่ให้มันมาละ
ไม่ให้มาแล้วไม่ให้ต่อยไม่ให้มาซ้อมด้วย
ต่อยแล้วเก๋ไม่ให้เขาเลย
ต่อยไปเยอะกันน้ำต่อยมาสี่สิบครั้งแล้วน่ะ
ใคร
ตัวอ่ะ
โอ้เนี่ยไอ้กาแข่งเลย
อืมต่อยมาเยอะกัด อ่ะกัดเร่ง เร่งเลยเร่งเลยกัดเร่งเลย
เฟสเฟสเฟส
โอ้เร็วฮึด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  อ่ะพัก